สมการรอคอยซีรีส์เรื่องดังตอนแรกสุดปังนายปลื้มมาก เปิดตัวปังสมการรอคอยทุบสถิติทำถึงทุกซีนสำหรับ ใจซ่อนรัก The Secret ซีรีส์ sapphic เรื่องแรกของช่อง 3สำหรับคู่ขวัญใจแฟนคลับ หลิงหลิงคอง กับออมกรณ์ภัทรทำเอาบอสอย่างคุณดิวปิ่นกมลเป็นปลื้มเผยผ่านโพสต์ว่า ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนใจซ่อนรัก EP 1 ติดเทรนด์ X อันดับ 1 ไทยแลนด์อันดับ 2 เทรนด์โลก รวมถึงเวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย บราซิล และยังมีการพูดถึงใน X กว่า 1 ล้านโพสต์ด้วยเรียกว่าหลิงออมของเขาแรงจริงของแท้แน่นอน